สวัสดีครับ ผมพิสิทธิ์ กิรติการกุลกับรายการคดีเด็ดเสาร์นี้มีคดีอะไรบ้าง ไปชมตัวอย่างกันก่อนครับ เรื่องนี้ถ้าจะเกลียดใครสักคน ผมแนะนำเกลียดตัวเองให้เต็มที่เลยน้อง
ขอขอบคุณ
ความรักของแม่ไม่ว่าจะคนหรือสัตว์ซาบซึ้งกินใจเสมอเลยนะ ว่าไหม
ขอขอบคุณ
กลยุทธ์ด่าในใจน้องเนี่ยบอกได้คำเดียวเลยว่าเฉียบ
ขอขอบคุณ
คุณเจ้าของรถไม่คราวนี้มีข้อดีนะ อย่างน้อยก็ไม่ต้องซ่อม ได้ซื้อใหม่เลย
ขอขอบ
ต่อยเก่งต่อยหนักขนาดนี้อยู่ทำไมแถวนี้ ไปมวยไทยเจ็ดสีเลย ต่อยดีมีรางวัลด้วยนะ
ขอขอบคุณ
อย่างน้อยก็มาเป็นเพื่อน ถึงจะเป็นภาระเพื่อนก็เหอะ
ขอขอบ
เขาโดนมา7 ครั้ง ป้องกันแน่นหนา ไม่ต้องมาแล้วนะ เขาเบื่อเบื่อจะจับนะ
ขอขอบคุณ
ถามคำน้องชายเป็นยังไงบ้าง คงไม่มีคำตอบไปสักพัก เพราะน้องจุกอยู่
ขอขอบ
เห็นอย่างนี้แล้ว อย่าว่าแต่คุณหมอเลย ใครๆก็เชื่อว่าน้องสาวเกี่ยวเต็ม
ขอขอบ
ๆเดาว่าเป็นแมวสายบุญ ฟังสวดยังใกล้ขนาดนี้ ถ้าพูดได้ขอบวชไปแล้ว
ขอขอบ
น้ำแข็งเต็มถนนขนาดนี้แล้ว อยู่ต่ออีกหน่อยได้เห็นหิมะแน่ รักษาสุขภาพกันเรา
ขอขอบ
มุ่งมั่นก็ดี ตั้งใจก็ใช่ เพิ่มระวังอีกสักคำ perfect
ขอขอบคุณ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยุ่งที่ตัดสินง่าย คุณผู้หญิงเลือก
ขอขอบคุณ
ลักษณะนี้แก้ได้ทางเดียว ไปเกาหลีผ่าทั้งตัว เอาให้ดีให้ได้ ไม่ดีไม่กลับ
ขอขอบคุณ
ผมมีเรื่องจะบอกป้า ป้าครับ น่ารักจังครับ
ขอขอบ